ตรงนี้เป็นที่งู
ใช่ครับ
มีการบูชางูด้วย
ใช่ครับ
อุ้ย นี่ศาลงูใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ผู้หญิงที่อยู่ เขาบอกว่า
คุณท่าน
อุ้ยเนี่ยคุณท่านเลยเหรอ
พอพี่เจถามว่าสวัสดีครับคุณเป็นใครครับใช่ไหมคะเขาหันทำอย่างเงี้ยค่ะ
หันมามองหน้าอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เสียงอะไรอะ
เป็นไงเสียงไง
เสียงเหมือนคนโยน
โยนของ
แฉลงส้อมช้อน ที่มันเป็นอลูมิเนียมหรือโลหะ ยืนอุ้มลูก
อุ้ย
จะอุ้มลูกหรืออุ้มอะไรแต่เป็นการอุ้มเด็ก
จะมีเสียงเคาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคาะห้องเหรอ
ใช่ครับเสียงเคาะห้องครับบางทีก็มีบิดประตูนิดหน่อย
โอ้โอ้โอ้ ดังนี่ที่น้องเล่าเมื่อสักครู่นี้ว่ามันจะมีเสียง บิดประตูแก๊กเมื่อกี้ผมได้ยินนะ
เข้าแล้ว